ตัวอ่อนต่อหัวเสือคั่วเกลือค่ะ วันนี้เป็นเมนูนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ถึงมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เจ๊กุ้งสั่งออนไลน์มานะคะ ตัวต่อนะคะ ตัวอ่อนต่อเนี่ยแหละค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งจะนำมาคั่วเกลือค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องทำความสะอาดก่อนละค่ะ นำเขาไปล้างให้สะอาดเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นตัวอ่อนนะคะ นำมาทำความสะอาดล้างให้สะอาดเลยค่ะ ตามภาพตามภาพได้เลยนะคะ เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ลองทำทานกันดูนะ ล้างให้สะอาดแล้วผึ่งให้แห้งเลยค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งจะนำมาคั่วเกลือนะคะ ล้างให้สะอาดพักไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ใบมะกรูดเลยค่ะ กระเทียมนะคะ วันนี้ใช้เป็นกระเทียมจีนค่ะ ใบมะกรูดใช้อยู่ที่สามใบนะคะ มีพริกไทยค่ะ เกลือนะคะ ใครจะใส่ผงนัวไม่ผิดกติกาค่ะ สามารถใส่ผงชูรสได้นะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ใส่น้ำมันเพียงเล็กน้อยค่ะ ไม่ใส่เยอะไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่ส่วนผสมต่างๆลงไปในกระทะได้เลยค่ะ จากนั้นจากนั้นค่ะ นำส่วนผสมนี่แหละค่ะ ตั้งไฟผัดให้หอมเลยนะคะ น้ำมันจะใส่ไม่เยอะนะ ผัดให้หอมเลยล่ะค่ะ ตอนนี้เริ่มหอมแล้วนะคะ หอมพริกไทยหอมกระเทียมจริงๆเลยค่ะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ จากนั้นจากนั้นค่ะ ใส่ตัวอ่อนลงไปได้เลยค่ะ แล้วผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดให้แห้งผัดให้สุกเลยล่ะค่ะ ขอบอกขอบอกตอนนี้หอมมากๆเลยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ใครที่มองหาเมนูนี้นะคะ เจ๊กุ้งแนะนำค่ะ ลองทำทานลองทำทานกันดูนะคะ เจ๊กุ้งชิมแล้วล่ะค่ะ ขอบอกว่าอร่อยนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ